สำหรับตัว earning สัปดาห์นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ยังแน่นอยู่นะแต่ว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยก็ fade out ออกไปค่อนข้างเยอะละนะครับโดยที่สัปดาห์นี้ตัวหลักๆนะครับที่อาจจะเป็นที่จับตาของนักลงทุนเนาะก็จะเป็นตัว เอส เอ็ม ซี ไอ นะที่ที่มีประเด็นในเรื่องของเอ่อ audit ถอนตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะว่ารอบนี้เขาเขาจะส่งงบหรือเปล่า นะครับสำหรับตัวแรกนะครับแล้วก็ เอ่อตัวอื่นนะครับก็อาจจะมีแฟนคลับของ Ferrari นะครับรายงานงบพรุ่งนี้นะครับ เอ่อแล้วก็จะมีตัว อาร์ม นะครับก็เป็นหุ้นชิปที่น่าจะเป็นที่นิยมของ Investor เหมือนกัน Qualcomm นะครับแล้วก็จะมี Novo Nordisk นะครับจะเป็น segment ของยา Diabetes นะที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคู่แข่งเขา Eli Lilly นะครับก็งบค่อนข้าง disappoint นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสัปดาห์นี้เป็นไงนะฮะแล้วก็ช่วงท้ายนะครับก็จะเป็นพวก Moderna อะไรพวกนี้นะครับจริงๆแล้ว เอ่อวันวันพฤหัสเนี่ยมันจะมีตัวที่ไม่ใช่หุ้นอเมริกาด้วยนะครับก็คือตัว เอส เอ็ม ซี ไอ อ่ะโทษที เอส เอ็ม ไอ ซี อ่ะเป็นของเป็นเป็นคล้ายๆกับตัว ตัวผลิตชิปอะฮะของจีนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงบ้างนะตอนนี้จะรายงานช่วง เอ่อพฤหัสนะครับทีนี้ในส่วนของงบ tech เนี่ยนะครับก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของตัว earning เขาเลยเนี่ยผมอยากจะให้ดูภาพนี้ก่อนนะครับภาพนี้จะเป็นตัวตัว CapEx นะครับของสี่บริษัท Hyperscaler ใหญ่ที่ที่รวมกันนะพอดีงบเขาออกครบแล้วนะครับผมก็ track มาเรียบร้อยนะครับก็คือ CapEx เนี่ยยังบวมขึ้นอยู่นะประมาณสักเกือบๆแล้วแบบเจ็ด เจ็ดสิบ billion นะผมจำตัวเลขไม่ได้เหมือนกันนะรวมกันเท่าไหร่นะแต่สเกลประมาณนี้ นะครับ เอ่อโดยที่เติบโตขึ้นนะครับประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็คือยังมีการเร่งตัวขึ้นของ CapEx อยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ยที่คอยติดตามงบหุ้นกลุ่มนี้มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะจะจะพอทราบแล้วว่าเขาลงทุนหนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย metric สำคัญที่เวลา earning พวกนี้รายงานออกมาเนี่ยสิ่งที่ต้องจับตาดูเลยคือไอ้ส่วนที่เขาลงทุนลงแรงไปนะครับ สร้างเงินได้หรือเปล่านะก็ภาษาที่เขาที่เราจะได้ยินกันก็คือว่ามัน monetization ได้ไหม ในส่วนที่เราลงทุนไปนะครับซึ่งแต่ละบริษัทก็จะมี segment ที่ต้องจับตาไม่เหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้ผมเฉลยก่อนเลยแล้วกันนะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสี่ตัวนี้รายงานออกมาเนี่ยดีกว่าคาดสองตัวแล้วก็เป็นที่ไม่เป็นที่พอใจของตลาดอีกสองตัวนะครับโดยที่ตัวที่เป็นที่เป็นที่เป็นที่พอใจของตลาดเนี่ยคือ Alphabet กับ Amazon นะครับแต่ Microsoft กับ Meta เนี่ยไม่โอเคนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมขอพาไปดูตัวที่มันตลาดโอเคก่อนละกันนะครับสองตัวนะตัวแรกเนี่ยคือ ตัว Google หรือว่า Alphabet นะครับ Alphabet เนี่ยนะครับถ้าเรามาดูสัดส่วนรายได้นะฮะหลักๆเนี่ยจะเป็น Google Search นะครับก็คือ Advertising ที่ยิงอยู่บนตัว Google นะครับหรือว่าคนที่ต้องจ่ายค่า ad เพื่อเพื่อไปเป็นผลลัพธ์แรกๆเวลาเรา search อะนะฮะอันนี้รายได้เขาว่าสัดส่วนยังเป็นสัดส่วนใหญ่อยู่นะครับประมาณเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่เหลือนี่จะพอๆกันละนะครับประมาณ สิบ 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 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย segment ที่เราต้องดูของ Google เลยนะนอกจากตัว Cloud เนี่ยนะครับตัว Cloud เนี่ยตัวนี้คือตัวที่เอ่อ plug in ตัว เอ ไอ ที่ชัดที่สุดเนี่ยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ต้องดูด้วยก็คือตัว Search นะครับว่า Search ดีไหมนะครับเพราะถ้าเกิด Cloud ดีแต่ Search ไม่ดี Search โดนแย่งตลาดอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะไม่โอเค นะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูกันเลยนะครับในส่วนของ revenue gross profit operating income นะครับแล้วก็แล้วก็ net income เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าออกมา record high เกือบหมดนะก็แทบจะทั้งหมดเลยนะตัวตัว revenue เนี่ยก็เอ่อ record high เหมือนกันนะครับเติบโตขึ้นนะครับถ้าเกิดเราดูเป็น year on year ที่เป็นเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับก็จะเป็นการชันขึ้นนะครับในทั้งสี่ สี่ metric เลยนะครับก็คือเติบโตขึ้นค่อนข้างโอเคนะนะครับสำหรับตัว Alphabet นะครับถ้าเกิดเราไป break down ตาม segment เมื่อสักครู่นี้นะครับที่เป็นที่เป็น ห้าถึงหก ตัว รายได้ของเขาเนี่ยนะครับ ตัว Search เนี่ยที่เป็นตัวสำคัญสุดนะครับเนี่ยโตขึ้นมา สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าโอเคแต่ว่า นักลงทุนต้องตามหน่อยนะตัวนี้นะครับเพราะว่ามันมี slope ที่เริ่มลงแล้วนะครับมันเริ่มมีการชะลอตัวของของของการเติบเติบโตบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปมอนิเตอร์เพื่อใกล้ชิดนิดนึงว่าไอตัวธุรกิจหลักของเขาเนี่ยมันโดน disrupt หรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องคอยติดตามดูนะครับแต่ว่าตอนนี้อัตราการเติบโตเนี่ยยังอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อนข้างเยอะ YouTube เช่นกันนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับตัวสำคัญนะครับคือตัวนี้ ตัว Cloud นะครับ Cloud เนี่ยรายได้ขึ้นมาประมาณ สิบเอ็ด billion นะฮะก็ก็คือพ้น สิบ billion มาเป็นไตรมาสที่สองแล้วนะครับเพราะเขาเพิ่งพ้น สิบ billion มาไตรมาสที่แล้วนะครับการเติบโตเนี่ยโดดเด่นมากนะครับผมซูมให้ดู นะครับเติบโตเนี่ย year on year สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ slope หรือว่าความชันของเส้นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเป็นทิศทางของของการที่เป็น expansion หรือว่าขาขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า Google นะครับก็ออกมาค่อนข้างโอเคใน metric ที่ตลาดต้องการเห็นนะครับหนึ่งคือตัว CAPEX ที่ลงแรงไปเนี่ยนะครับโอเคทำให้ Cloud เขาโตได้นะครับแล้วก็ทำให้ตัว Search เนี่ยเอ่อยังยืนเติบโตได้ในระดับสองหลักอยู่แม้ว่าจะมีการชะลอตัวของการเติบโตขึ้นมาบ้างก็ตาม นะครับ ในส่วนของ อีกอันนึงที่ตลาดค่อนข้างชอบมากเลยนะครับก็คือเมื่อกี้เราดู revenue ไปแล้วเนอะทีนี้เรามาดูในส่วนของกำไรครับกำไรในส่วน Cloud นะครับนี่ครับ เดิมเนี่ยเขา run loss มาตลอดนะครับ Cloud เนี่ยแล้วก็เพิ่งมากำไรในช่วงสองไตรมาสสามไตรมาสที่ผ่านมานะครับแล้วก็มา ramp up จริงๆเนี่ยคือไตรมาสนี้แหละนะครับเนี่ยกำไรของ operating income เนี่ยขึ้นมา หนึ่งจุดเก้า billion นะครับตลาดเนี่ยคาดไว้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณสักหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเองนะครับแปลว่าตรงนี้มันมันเกินกว่าตลาดคาดไปประมาณสัก เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เติบโตเนี่ยถ้าคิดจาก ฐานต่ำของปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้ทำให้เขาเขาเพิ่งยกฐานขึ้นมาได้เห็นไหมครับทำให้เขามีการเติบโตในส่วนของกำไรที่เป็นธุรกิจคลาวด์เนี่ยหกร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ year on year นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าโอเค ไม่ ตัว Google เนี่ยพอจะทำได้แล้วนะครับในส่วนของ monetization นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องติดตามต่อก็คือว่าตัว Search จะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับที่ออกมาดีนะโอเคทีนี้ผมพาไปดูอีกตัวหนึ่งที่ออกมาดีแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวตัวอื่นค่อยเล่าต่อวันหลังนะครับก็คือ Amazon Amazon นะครับก็จะมีในธุรกิจหลายธุรกิจเลยนะครับหลักๆก็จะเป็นตัวตัว e-commerce นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ revenue นะครับแล้วก็จะเป็นตัว third party seller service ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้คือคนที่เป็นร้านค้าที่มาที่มาขายบนแพลตฟอร์มของ Amazon อีกทีหนึ่งอะนะครับเนี่ยอันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ธุรกิจ Cloud ก็คือชื่อว่า เอ ดับเบิลยู เอส นะครับอันนี้สัดส่วนรายได้ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น Amazon ก็เหมือนกันนะครับสิ่งที่เราต้องดูคือไม่ใช่ดูแค่ว่าคือหลักๆก็คือดู Cloud จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตัว e-commerce ก็ต้องดูด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะไปดูกันเลย ตัวออนไลน์ตัว online shopping นะครับก็เติบโตขึ้นมา เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็ค่อนข้างโอเคนะครับเป็นภาพของการที่ปรับตัวขึ้นมานะครับเส้นเนี่ยมีการ shift ขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของ third party โอเคอาจจะมีการ slow down ลงนะแต่ว่ายังมันก็ยังบวกอยู่สองหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอไปได้ พอไปได้ ในส่วนของ เอ ดับเบิลยู เอส นะครับเนี่ยรายได้ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็การเติบโตเนี่ยก็ถือว่าเป็นคลาวด์ที่เติบโตค่อนข้างโอเคนะ สิบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกี้ Microsoft เนี่ย มันสามสิบห้าถูกไหมครับแต่ Microsoft เนี่ยไซส์มันยังค่อนข้างเล็กมากครับถ้าเทียบ market share ประมาณสักสิบเอ็ด billion มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าตัวของ เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยเขายี่สิบเจ็ด billion แล้วนะครับเพราะฉะนั้นฐานเขาค่อนข้างค่อนข้างสูงอยู่การเติบโตได้ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเค นะครับ metric สำคัญที่สุดเลยนะครับคือเรื่องของ margin margin ในส่วนของตัว cloud ของ Amazon เนี่ยแหละนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อกี้เราดูกำไรเนาะโทษทีเมื่อกี้เราดูรายได้ถูกไหมครับ ในส่วนของ margin นะครับเนี่ยตัว operating income เนี่ยก็ขึ้นมาเรื่อยๆทำ record high แล้ว margin เนี่ยนะครับในส่วนของ cloud เนี่ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับตลาดคาดไว้ประมาณ สามสิบสาม นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าเออ Amazon เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งในบริษัท Hyperscaler นะครับที่ลงทุนลงแรงกับ CAPEX ไปแล้วเนี่ยสามารถเอาไป หารายได้จากการทำธุรกิจ Cloud หรือว่า เอ ไอ เนี่ยได้ค่อนข้างดี นะครับก็ภาพรวมประมาณนี้นะเพราะทำให้ตัวตัว Amazon เนี่ยทำให้ตลาดเนี่ย เอ่อของอเมริกานะครับปรับตัวขึ้นได้ดีในวันศุกร์นะครับหลังจากที่กังวลในช่วงวันวันวันพฤหัสเนาะ ตัว Microsoft กับ Meta เนี่ยพาลงมาเพราะกังวลในเรื่องนี้แหละนะครับกังวลในเรื่องที่ว่า CAPEX ที่ลงไปเนี่ยมันยังไม่สามารถแสดงผลลัพธ์ได้นะแต่เพราะว่าพอมาวันศุกร์ปุ๊บเนี่ยได้ Amazon มาช่วยไว้นะครับก็ทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ย rebound กลับขึ้นมาได้ นะครับก็ภาพรวมประมาณนี้นะครับ